สวัสดีครับ พี่น้อง FC ซันดาฟาร์ม ช่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์แลกเปลี่ยนประสบการณ์การเลี้ยงสัตว์กับพี่น้องเกษตรกร ด้วยกันนะครับ ครับวันนี้ ก็มีเรื่องจะมาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกร ถึงเรื่องการ <coughs> แทงจมูกควายนะฮะแทงจมูกวัว นะครับ ซึ่งตาม ประสบการณ์แล้วนั้นของผม ผมจะแทงเมื่อตอนอายุครบ1 ขวบนะฮะ ก็ หรือ หย่านมนะฮะ <coughs> หย่านมก็วัวควายก็ ถ้าหย่านมเร็วก็จะแทงช้าหน่อย นะฮะแต่ถ้าหย่านมช้าก็จะแทงตอนหลังหย่านม นะครับแต่ถ้าวัวเนี่ยผมจะหย่านมเร็วนะฮะ จะหย่านมเร็วเพราะฉะนั้นจะเอาเกณฑ์หย่านมไม่ได้ดังนั้นเราคุยเรื่องอายุกันเลยดีกว่า ถ้าเป็นลูกวัวเนี่ยผมจะแทงตอนอายุ8 เดือนนะฮะ8 เดือน ถ้าเป็นลูกควายนี่ผมจะแทงตอนอายุ10 เดือนถึง12 เดือนนะครับแทง10 เดือนถึง12 เดือน ซึ่งก็เป็นเวลาที่เขาเหมาะสมนะครับ เป็นช่วงเวลาที่เขาเหมาะสม ถามว่าแทงจมูกแทงยังไงนะฮะเราสามารถแทงเองได้นะครับพี่น้องไม่ต้อง เสียเงินนะครับไม่ต้องไปเสียเงินจ้างเขามาแทงแต่เพียงแต่เรากล้าทำนิดนึง การแทงจมูกเนี่ย จะต้อง ใช้เชือก มัดคอนะฮะมัดคอแล้วก็มาเข้ากระโดงเรือที่ปาก นะครับเข้ากระโดงเรือที่ปากอาจจะต้องใช้เชือกถึง2 เส้น ถ้าเป็นควายที่มีเขาแล้วก็จะเข้าที่เขา1 เส้นแล้วก็เข้ากระโดงเรือที่ปาก นะครับแต่ถ้าไม่มีเขาก็จะใช้เส้นหนึ่งมัดคอผูกกับ เสา หรือผูกกับ คอกนะฮะผูกกับคอกและอีกเส้นหนึ่ง ก็เข้าคอเหมือนกันแล้วก็เข้า เขาเรียกว่าเข้าคางเรือนะครับเข้าคางเรือที่ปากเพื่อเราจะจับจมูกเขาขึ้นมานะครับวิธีจับจมูกเนี่ยเราจะใช้ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนี่ยฮะเช็คนะฮะจับคลึงดูนะฮะคลึงดูมันจะมี <coughs> จุดที่อ่อนที่สุดและบางที่สุดนะฮะพี่น้องลองคลึงดูนะฮะจับดูจะเห็นเลยนะแต่ถ้าแล้วก็เราก็ดูด้วยสายตา สายตาก็คือจะมีจุดดำกับสีชมพูต่อกัน นะฮะจะมีสีดำกับสีชมพูต่อกันไม่ว่าวัวว่าควายมีหมดนะฮะไม่ว่าควายเผือกควายดำก็จะมีเหมือนกัน นะฮะก็จะมีจุดต่อนะฮะแต่ควายเผือกอาจจะเป็นเผือกเป็นสีขาวล้วนๆจะไม่มีรอยต่อแต่เราจับดูที่นิ่มที่สุดนะที่บางที่สุดมันจะมีจุดของมันนะครับจุดบางจุดนิ่มของมันนะฮะจะมีจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะจุดตรงนั้นแหละครับ เป็นจุดที่เราจะแทง นะฮะพี่น้องอย่าแทงลึกเกินไปแข็งมากๆไม่ได้นะแข็งมากๆเป็นกระดูกถ้าเป็นกระดูกแทงไปแล้วควายจะ ลูกสัตว์จะถอยตลอด นะดึงจะไม่มาจะไม่เดินนะครับ นะครับจะต้านนะครับจะต้าน แต่ถ้าแทงปลายเกินไปนะฮะถ้าแทงหมิ่นมาทางปลายจมูกเกินไป มันจะก้มนะเวลาเราจูงแล้วมันจะก้ม มันจะไม่เดินตามเรา นะมันจะดื้อนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเป็นจุดที่บางๆจุดนั้นเท่านั้น พี่น้องลองจับดูได้ครับ ลองจับดูได้จมูกวัวจมูกควายเนี่ยถ้าเราล็อกอย่างนี้จับแข็งๆเนี่ยเขาจะยอมนะเป็นจุดที่เขายอมที่สุด นะจุดอื่นเนี่ยเขาไม่ยอม แต่จุดเนี้ยจมูกเนี่ยแม้แต่นิ้วเราสองนิ้วเนี่ยล็อกอยู่ก็สามารถดึงได้นะฮะสามารถดึงได้ เพราะฉะนั้น ให้ใช้ จุดนี้แหละครับ เป็นจุดที่แทงจมูกลงไปนะครับ วันนี้นำเสนอ ขายของกันหน่อยนะครับ วันนี้ <laughs> วันนี้ขออนุญาตขายของนะฮะนำเสนอตัวนี้ฮะซึ่งเป็นตัวที่ผม เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันน้องเขาทำมาขายนะฮะเพิ่งเคยเห็นมันดีมากครับ เลยต้องสนับสนุนน้องเขาเมื่อก่อนนี้ผมจะใช้แบบเป็นตัวลักษณะอย่างนี้ที่ทำปลายแหลมๆนะฮะซึ่งมันเจ็บมือเวลากดลงอะถ้ามือเราไม่มีผ้ารองหรือไม่มีถุงมือเนี่ยจะทะลุมือ จะเป็นแผลนะครับ แต่ตัวนี้ผมเห็นน้องเขาทำมาแล้วดีมากเลยอยากจะเอามาให้พี่น้องชม แล้วก็มาขายให้พี่น้องนะครับพี่น้องที่สมควรจะมีนะครับ สมควรจะมีไว้ติดฟาร์มติดคอกไว้นะฮะตัวนี้ดีมากเดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้ให้ดูนะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ดีมากนะครับนะพี่น้องลองดูนะครับ เนี่ยตัวนี้สามารถแทงเข้าไปนะครับ แทงเนี่ยครับมันจะเป็นปลอกสองชิ้นอย่างนี้นะฮะปลอกสองชิ้น อันนี้เป็นแกนนะครับ เป็นแกนเหล็ก เป็นแกนที่แหลมคมมากนะครับ แหลมคมมาก เสียวเลยนะเห็นแล้วเสียวเลย นะครับปึ๊บตัวนี้เขาออกแบบมาสนิทมากเลยนะฮะสนิทกับเหล็กตัวเดิมเลยนะสนิทไม่มีขั้นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นสามารถแทงทะลุเข้าไปได้เลย แทงทะลุจมูกเข้าไปปุ๊บลงไปเนี่ยแล้วก็ถอดเหล็กตัวนี้ออก นะครับ ถอดตัวแทงนี้ออกได้เลยนะคาไว้อย่างนี้นะฮะคาที่จมูกวัวจมูกควายไว้ได้เลย เสร็จแล้วเชือกที่เราเตรียมไว้ เราก็เตรียมไว้วา ประมาณ1 วาครึ่งวาครึ่งของเรานะครับ วาครึ่งของเรา หรือวาหน่อยๆก็ได้ให้ไปใช้เป็นเชือก7 มิลนะครับ พี่น้องขนาดการใช้เชือกแทงจมูกวัวจมูกควายใหม่ ๆ ให้พี่น้องใช้เชือกเล็กที่สุดจะดีนะครับ ให้ใช้เชือก 5 มิลได้ก็ดี 7 มิลได้ก็ดีนะครับ อย่าให้เกินนั้น เชือกยิ่งเล็ก งัวควายยิ่งบังคับง่ายนะครับ แล้วยิ่งบังคับง่ายจมูกเขาจะไม่เสียนะฮะจมูกเขาจะไม่เสีย เพราะฉะนั้นเราพอคาไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับเราเตรียมเชือกไว้แล้วนี่ครับเตรียมเชือกลักษณะนี้ขนาดนะแล้วก็สอดเข้าไปเลยครับ สอดเข้าไปปุ๊บนะฮะเนี่ยสมมุติว่าตรงนี้ตัวมือผมเนี่ยเป็นจมูกวัวเนาะ พอเราสอดปุ๊บเข้าไปเนี่ยฮะ เนี่ยเชือกก็ไปโผล่ฝั่งนี้ พอเสร็จแล้วก็ ดึงหลอดเหล็กออกเลยฮะ ก็ทำงานง่ายมากเลยพี่น้องเราก็ทำงานได้เลย นะอันนี้สามารถใส่เชือกได้ถึงขนาด5 มิล7 มิลใส่ได้นะครับ หลอดนี้นะครับ ราคาเนี่ย เดี๋ยวผมจะแจ้งทาง ราคาซื้อหน้าร้านเนี่ย250 บาทยังไม่รวมส่งถ้ารวมส่งก็ค่าส่งอีก50 บาทค่าเก็บเงินปลายทางอีก20 บาทก็ เท่ากับประมาณ410 บาทหรือ420เดี๋ยวผมจะลงให้อีกทีหนึ่งนะครับผมยังไม่ทราบราคาหน้าร้านนะครับนี่ฮะแทงง่ายๆนะครับพี่น้องแทงง่ายๆและเชือกที่พอเราแทง พอพี่น้องแทงจมูกเสร็จแล้วนะ แทงจมูกเสร็จแล้วมัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีมัดเราก็ต่างภาคต่างความนิยมกันนะฮะเราจะมัดยังไงก็แล้วแต่นะครับเมื่อมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจะต้องมีเชือกให้เขาลากนะครับเพื่อให้เขาเหยียบ เชือกที่เขาให้เหยียบอย่ายาวมากนะครับแล้วปลายเชือกทำให้แหลมอย่างนี้นะฮะอย่ามัดนะครับห้ามมัดอย่างนี้เด็ดขาดนะครับเชือกที่เหยียบนะครับ ห้ามมัดทำปมอย่างนี้นะฮะ ห้ามเด็ดขาดนะพี่น้อง ให้ทำอย่างนี้ครับปลายเชือกให้เป็นอย่างนี้แหลมๆอย่างนี้ ความยาวของเชือกเนี่ย ให้แค่ ก้นของเขาครับยาวไปแค่ก้นของเขา นะหลังจากมัดที่สะพายแล้วให้ยาวไปแค่ก้นของเขาเวลาเขาเหยียบเนี่ยมันจะลื่นนะฮะมันจะลื่นหลุดเวลาเขาเหยียบเนี่ยเหยียบปุ๊บมันก็เขาก็จะดึงได้แต่เขาก็จะเรียนรู้กับเชือกตัวนี้เขาจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าอ๋อเชือกตัวนี้เหยียบไม่ได้เหยียบแล้วจมูกเจ็บนะฮะเหยียบแล้วเขาจะสะบัดในที่สุดเขาก็จะเดินแบบระวัง2 อาทิตย์เขาก็เป็นเชือกเราก็สามารถจะจูงได้สบายครับ นะผมจะทำอย่างนี้ตลอดนะฮะที่ฟาร์มผมวัวควายทุกตัวจะต้องมีสะพายมันง่ายต่อการบังคับง่ายต่อการดูแลง่ายต่อการจับฉีดอยู่ฉีดยานะฮะง่ายต่อการดูแลรักษา นะครับต้องมีนะครับถ้าไม่มีสะพายถือว่าท่าน พ่อแม่ทำลายหนู <laughs> นะฮะพ่อแม่ทำลายหนูเพราะไม่อย่างนั้นงัวควายจะบังคับยากดูแลยากนะครับพี่น้องนะตัวนี้เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ทาง ตัวนี้310 บาทนะครับโอเคเลยสรุปเลยผมคำนวณให้แล้วค่าส่ง50 บาทค่าเก็บเงินปลายทาง10 บาทนะฮะ310 บาทนะครับถ้าพี่น้องจะให้จัดส่งพี่น้องก็ทัก inbox ซันดาฟาร์มมาหรือ inbox ซันดายาสัตว์นะครับ inbox เพจ inbox เฟซซันดายาสัตว์หรือโทรโดยตรงได้ที่ 0815364008 นะโทรสั่งโดยตรงได้ที่ 0815364008 ถ้าจะทาง inbox ก็ inbox เพจผมนะครับเพราะว่าผมเองพี่น้องโทรมาสั่งผมจดเขียนหนังสือไม่ได้นะผมไม่สะดวกผมมือขวาผมเนี่ยปกติผมเขียนหนังสือมือขวาแต่ตอนนี้มือขวาพิการนะฮะใช้งานไม่สามารถจะเขียนหนังสือได้เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องสั่งต้องสั่งทาง inbox เพจนะครับหรือถ้าจะโทรโดยตรงก็โทรไปที่ 5364008 นะครับ ตัวนี้ดีมากนะครับ พี่น้องผมการันตีเลยว่าดีมาก เพราะว่าผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ น้องเขาทำแล้วก็เห็นแล้วมันน่าสนับสนุนความคิดของน้องเขานะ ก็ราคาก็ไม่ได้แพงไม่ได้แพงจนเกินไป แล้วก็เราสามารถที่จะทำงานเองได้ในฟาร์ม ถ้าเราไปจ้างเขามาก็ 100-200 บาทต้องมีนะครับ ถ้าเราหัดทำเองได้ เราจะรู้ว่าแก้ไขยังไงแทงผิดแล้วแทงใหม่แก้ไขยังไง ถ้าสมมุติว่าพี่น้องแทงผิดนะฮะ สังเกตดูว่างัวควายจูงแล้วมันไม่เดินจูงแล้วมันถอยหลัง จูงแล้วมันก้มหน้า พี่น้องตัดเชือกออกแล้วปล่อยให้มันตันใหม่นะครับ ปล่อยให้ตันใหม่แล้วก็เราแทงใหม่ก็ได้นะฮะปล่อยสักประมาณ 2-3 เดือนก็ตันแล้วฮะจมูก ไม่นานนะครับ แต่ถ้ามันเป็นรูกว้างๆแล้วขนาดอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องใช้เวลานานนิดนึงแต่ก็ตันนะฮะแต่ก็จะกลับมาตันเหมือนเดิม นะครับ ก็ พี่น้องน่าจะคงเข้าใจนะครับ ถึงตัวนี้มันมีมือจับเรียบร้อยนะฮะแล้วตัวนี้สามารถใช้รักษาท้องอืดได้ด้วย เจาะสวาบได้ด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมเจาะแล้วก็ถอดเหล็กออกแล้วก็คาตัวนี้ไว้ให้ระบายลม นะครับ ก็เหมือนตัวเจาะพอร์ตนั่นแหละครับเหมือนตัวนำเข้าจากต่างประเทศ แต่ตัวนี้เขาผลิตในประเทศไทยฝีมือคนไทยน้องน้องเขาอยู่อีสานนะฮะเก่งมากนะครับเขาทำขึ้นมาโดยที่ มันราคาไม่แพงพี่น้อง หาซื้อกันไว้นะครับสั่งซื้อกันได้เลยนะครับนะ น้องเฉลิมพรวัน เหมือนชื่อน้องเฉลิมพรก็มีนะครับเป็นแหล่งผลิตส่งให้ผมนะผมก็ขายราคาเดียวกับน้องเขานั่นนะครับนะถือว่าเป็นการเอามาช่วยกันเผยแพร่สินค้าดีของคนไทยนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อเหล็กเจาะพอร์ตของต่างประเทศนะฮะเหล็กเจาะพอร์ตต่างประเทศ จับยากกว่านี้อีกครับ มันเป็นด้ามเหมือนไขควงนะฮะแต่อันนี้มีที่จับเรียบร้อยนะครับ เอามือล็อกทำงานได้เลยนะเดี๋ยวต่อไปผมพิการเนี่ยจะลองทำดูฮะเนี่ยผมจะลองเสียบดู <laughs> นะก็เนี่ยถือว่ามันเหมาะมือมากเลยทำงานง่ายนะครับพี่น้องเหมาะมือทำงานง่าย นะครับ ถึงว่ามันตัวนี้ดีมากเลยอยากจะเอามาให้พี่น้องไม่เคยคิดจะขายของหน้าในช่อง YouTube ตัวเองหรือหน้าเพจ นะครับ แต่อันนี้เห็นแล้วอยากจะสนับสนุนน้องเขานะครับ แล้วก็ได้เป็น ค่ายาด้วย <laughs> ได้เป็นค่ากับข้าวของคนพิการด้วยครับ <laughs> นะครับ พี่น้องครับลองดูนะครับ สวัสดีครับ